จิ้งหรีดเนี่ยที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปก็คือมันจะเป็นแค่ตัวที่เข้ามาทอด นี่ก็เป็นอีกรสนึง อืม อุ้ยชอบชอบครับพ่ออืม
สัปดาห์ที่แล้วเราได้พาทุกคนมาทำความรู้จักวิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดกับคุณพ่อสุขใจ ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงจิ้งหรีดไปแล้ว สัปดาห์นี้พาทุกคนมาชิมผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปของจิ้งหรีด และวิธีการเตรียมสินค้าก่อนส่งให้กับโรงงานบริษัท จะเป็นอย่างไรนั้น ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
หลังจากที่เราดูที่บ่อเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วนะครับ ก็คือคุณพ่อจะพามาดูที่ด้านหลังนี้คือจะเป็นโดม
ครับโรงตาก
โดมในการตากใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัวนี้คือเป็นโดมที่ว่าคือใช้ตากเพื่อที่จะแปรรูป
ถูกต้องครับ
ของจิ้งหรีด
ครับ
อ่าเดี๋ยวพ่อพาไปดูอ่า
เพราะเราจะอบแห้ง
อู้มันร้อนนะ
ร้อนครับ
อ๋อร้อนอ๋อ
เนี่ยตากบริษัทเขาก็ทำอย่างนี้แหละ
อันนี้คือเราเอาไปไปต้มใช่ไหมครับตัวนี้
ครับต้มสุก
ต้มสุก แล้วก็เอามาตาก
แต่ถ้าแต่ถ้าจะให้โปรตีนเยอะๆไม่ต้องต้ม เราน็อก น็อกสด
น็อกคือน็อกยังไงฮะใส่น้ำแข็ง
อ่าอาจจะใส่ อากาศใส่ห้องเย็นให้มันตายค่อยเอามาตากล้าง แล้วก็ตาก
อืมอืมอันนั้นคือจะได้โปรตีนสูง
โปรตีนมันจะไม่ไปไหนล้วนๆเลย
อ๋อถ้าคือถ้าต้มแล้วก็จะไปกับการต้ม
อันนี้ถ้าต้มแล้ว อ่าโปรตีนลดลงมาสักหน่อย
อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นสดิ้งเนาะ
ครับสดิ้ง
เอ่อตัวนี้คือเขาจะเอาไปทำอะไรครับที่เรามาตากตรงเนี้ย
อันนี้ผมจะบดเป็นผงผงโปรตีน
บดเป็นผง
ครับผม ทำน้ำพริกทำข้าวเกรียบทำ
อ๋อ
เกี่ยวกับขนมอะไรผสม
อืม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 
ผงโปรตีนผงสกัดไขมัน
ครับแล้วก็ตรงส่วนนี้คือจะเป็นในส่วนของการการต้มการต้มเพื่อที่จะให้เพื่อที่จะแปรรูปจิ้งหรีดเป็นอย่างอื่นนะครับก็คือจะทำการต้มก่อนนะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
คือต้มนี่คือไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะไม่ใส่อะไรเลย
ต้มใส่น้ำร้อนธรรมดานี่แหละ
ถูกต้องประมาณ
ให้ให้มันตาย
ห้าถึงสิบนาที
สิบนาทีแล้วก็ออกออกออกมาเรียกว่ามามาใส่แผ่นตรงนี้เนาะ
ครับผม ฮะตากตากไว้ก่อนให้มันเย็นก่อน
อ๋อเพื่อที่จะให้มันไม่มีน้ำ
ครับผม
ทีนี้หลังจากที่มันแห้งปุ๊บเราจะใส่แพ็คใส่ถุงใช่ไหมพ่อ
ครับเพราะเราจะฟิตไว้ให้มันแข็ง
อ๋อ
พอเตรียมส่งโรงงาน
อ๋อเพื่อที่จะมารอให้โรงงานมารับออเดอร์เราไป
ครับแล้วเราก็เราก็แปรรูปส่วนหนึ่ง
อ่า อ๋อ
ส่งโรงงานส่วนหนึ่งพอเราเลี้ยงเยอะ
เออเออที่เราใส่เนี่ยคือกี่กิโลถุงหนึ่งพ่อ
ต่อกิโลครับ
อ๋อกิโล
เราทำเป็นกิโล
อืมอืม ถุงนี้เราหนึ่งกิโลเนี่ยคือกี่บาทครับที่เราส่งให้เขา
เก้าสิบ
อ๋อเก้าสิบอ๋อโลละเก้าสิบ
ครับค่าขนส่งเขาจ่ายเอง
อืมอืม
เรารับถึงที่เลย
โลหนึ่งครับ
หนึ่งกิโล ไปไหม
เป๊ะมาก เป๊ะมากเลยครับ คือแบบ ชำนาญ <laughs> ชำนาญชำนาญมาก
ใส่นี่หน่อย เผื่อไว้
อ๋อมีการแถมด้วยนะฮะ <laughs> แถม
เผื่อเผื่อ
แถม เราต้องรีดไหม รีดให้อากาศออกอย่างเงี้ย อ๋อ โอเคมันจะออกเองอ๋อ
อ่าโอเค
แบบนี้เลยเนาะ
เราก็เข้าห้องเย็นไว้
ไปแช่เย็นให้มันแข็ง
แช่ ครับ
เออตัวนี้เห็นพ่อบอกว่า
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
ก็แข็งละ เราก็ส่งเลย
อ่า เราเกินสี่สิบห้าวันได้ไหมครับพ่อถ้า
ได้
อ๋อก็มันจะตัวใหญ่ขึ้นหรือว่ามันได้แค่นี้แหละ
คือคือถ้าเราเอาไข่เสร็จปุ๊บนี่ประมาณวันสองวันให้จับเลยถ้านั้นมันจะเริ่มตาย
อ๋อเหรอมันก็มีอายุขัยของมันอยู่
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเอาไข่เรียบร้อยปุ๊บเราก็เริ่มจับเลย
พออย่างว่า
อืม
ก็น่าจะได้นะ <laughs> เกิน ได้ไหมฮะ
โอเค
โอเค
เผื่อไว้สักหน่อย
โอเค
น่าเป็นละ
นี่ได้สองโลนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นอาชีพเสริมนะครับมาเป็นลูกน้องพ่อ <laughs> พ่อจะพาผมมาดูที่เขาเรียกว่าเป็นห้องแช่แข็ง
ครับ
ใช่ไหมฮะห้องแช่แข็งก็คือหลังจากที่เราไปทำเมื่อกี้ใส่แพ็คแพ็คใส่ถุง
ถูกต้อง ครับ
แล้วก็จะมาใส่
ต้มสุกแล้วก็มาใส่ถุง
ใส่ถุงใส่ตัวนี้แช่เย็นอ๋อ
ห้องเข้าห้องเย็นไว้แช่เย็นไว้แช่แข็ง
อันนี้เปิดได้ใช่ไหมอ๋อ
ครับเปิดได้ ถุงละกิโล
ถุงละกิโล
อันนี้เราเตรียมส่งโรงงาน
อุณหภูมิอยู่ที่ลบสิบสี่ ลบสิบสี่องศา แบบเย็น อ๋อนี่คือแข็งแล้วนะฮะ
ครับแข็ง
โอ้โห นี่ฮะ
ครับ
ก็คือพ่อว่าสองอาทิตย์แข็ง
ไม่ไม่ถึงสามวันก็แข็งแล้ว
สามวันก็แข็งละอ๋อ นี่ฮะ
เราตั้งไว้สิบแปดแต่พอมันแข็งปุ๊บเราก็ลดลงมาเหลือสิบห้า พอเราไม่จำเป็นต้องเปิด
อืม
ไม่นาน
อืมอืมอืมโอ
อันนี้เตรียม้ส่งถุงละกิโล
เต็ม หัวละกิโลอ๋ออ๋อ
อ่าสดิ้ง
ตัวนี้เราต้องติดแพ็กเกจจิ้งไหมฮะ
ติด
ติดอ๋อ
พอส่งจริงติดสติ๊กเกอร์ตั้งอะไรแบรนด์ติดอะไรด้วย
อืมอืมอืม อันด้านล่างก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
อ๋อ โอ้โห <laughs> เยอะมาก
ส่วนก็พอเอาไปตาก
ห้องล้างอุปกรณ์การทำต่างๆใช่ไหมครับ
ครับอาจจะไปอบไปต้มไปอะไรคั่วทอด
อ๋อ อ๋อห้องแปรรูป
ครับ
ผลิตภัณฑ์
ครับผม
อืม
ครับ
อ๋อนี่เป็น วัตถุดิบห้องเก็บวัตถุดิบต่างๆมีพริก
ครับผม
<laughs> มีพริกมีเครื่องเคียงเอออ๋ออันนั้นคือเป็นห้องผลิตเนาะห
อ่า ครับอันนี้เราจะทำน้ำพริกทำอะไรด้วย ครับผ้ม
องผลิตไม่เข้าไปก็ได้ครับ <laughs> เมื่อสักครู่เราได้ดูห้องห้องไอ้เก็บเก็บจิ้งหรีดนะครับห้องแช่เย็นแล้วก็ห้องแปรรูปผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดทีนี้ก็คือในส่วนของตัวนี้คือจะเป็นห้องแสดงสินค้าซึ่งมีสินค้าที่ได้จากจิ้งหรีดเนี่ยก็คือจะมี
ครับผม ครับเราแปรรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะมีเยอะเยอะอยู่นะฮะเดี๋ยวให้คุณพ่อสุขใจพาเราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการแปรรูปทั้งหมดเลยของจิ้งหรีดใช่ไหมฮะ
ครับผม
อันนี้คือ
มะหมี่
เส้นบะหมี่แห้งเสริมจิ้งหรีด อันนี้คือทำจากเนื้อจิ้งหรีด
ครับผม เนื้อจิ้งหรีดล้วนๆเลยแป้งสักหน่อย
อ๋อ
ผสมนิดหน่อย
เฮ้ยมันมันสามารถทำทำได้ทำเป็นแบบนี้ได้ด้วย
ได้ครับ ได้ทุกอย่างผสมได้หมดทุกอย่างเลย
สุดยอดเลยครับเนี่ยคือแล้วรสชาติเป็นยังไงครับอ่ะ
รสชาติก็เหมือนกับมาม่ามะหมี่เรานี่แหละ
อ่า
เพราะตัวนี้เราจะมีผงปรุงรสด้วยผงปรุงรสจิ้งหรีดใส่
อ๋อ
รสนั้นรสนี้แล้วแต่เรา
อ๋อ ส่วนตัวนี้เหรอพ่อ
อันนี้ผงโปรตีนล้วนๆเลย
ผงโปรตีนล้วนๆจากจิ้งหรีด
สกัดเรียบร้อย
จากแมงสะดิ้งนี่นะ
ครับไขมันเอ่อโปรตีนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเยอะมาก
เห็นพ่อบอกว่าตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะไปใช้เป็นโปรตีนในกลุ่มการออกกำลังกายด้วย
ถูกต้องฟิตเนสฟิตอะไรต่างๆในนี่แหละคนป่วยคนในโรงพยาบาลคนแก่คนอะไรทานได้หมด
อ๋อ อ่า
สุดยอดเลยตัวเนี้ย
พี่เล็กสนใจไปฟิตเนสไหมฮะ
ต่างประเทศเขาก็ชอบมาก
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
พวกออกกำลังกายพวกนักกล้ามอะไรเงี้ย
อ่าส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นผง ผงปรุงรสจิ้งหรีดนะครับอันนี้คือ
ครับ เอามาแทนตัวนี้แทนอ่ะรสดี
อืม
พวกรสดีพวกอะไรต่างผงชูรสเราไม่ต้องใช้แล้ว
ใช้ตัวนี้เลย
ใช้ตัวนี้เลยอร่อยมากได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์เยอะ แล้วก็รสชาติที่แบบสุดยอด
ถูกต้อง
คือ
อันนี้ข้าวเกรียบ มันเป็นจิ้งหรีด
เออ
เขาเรียกตามมิเรโตะ เหมือนคล้ายๆภาษาญี่ปุ่นเนาะแต่ภาษาภูไทยเขาเรียกภาษาภูไทยไม่ได้โกหก
อืมอืมอืม อ๋อ ไม่ได้โกหกแล้วก็ให้มันสอดคล้องกับไอของญี่ปุ่นด้วย
ครับผม
<laughs> เป็นรูปแบบการตลาดนะครับ
ครับ
มันจะเป็นแบบไหนครับพ่อแบบข้างในเนี่ย
ก็มันจะเป็นข้าวเกรียบ
เป็นข้าวเกรียบนะฮะ
ครับ
พูดแบบนี้ก็ก็ไม่เห็นภาพนะ
เดี๋ยวจะให้กินเลย แกะเลยแกะเลย
<laughs> แกะอะไรใช่ไหมฮะผมก็อยากจะชิมมันเป็นรสชาติยังไง
อ่านะ
อ๋อ เอนี่โหนี่มันเป็นเป็นแบบนี้นะ
กินเลยครับอร่อย
เดี๋ยวพ่อชิมด้วยฮะ ถ้าเป็นอะไรก็เป็นด้วยกัน
อ่า
<laughs> อืม ใช่ได้ผมว่า คือแบบ ถ้าแบบว่าจะเอาไปให้เด็กกินอะไรเงี้ยแบบ
ไม่ได้ขายแพงครับผมขายแค่สิบบาทเอง
สิบบาท
ครับ
เอาไปให้เด็กกินได้สบาย มันมีประโยชน์เยอะมาก
ได้ ถูกต้อง
ดีกว่าที่เราซื้อแบบตามท้องตลาดทั่วไป นี่คือคือเรารู้จากแหล่งที่ไปที่มาน่ะ คือเราสามารถกินได้แบบสบายใจเลย
แล้วก็มีน้ำพริกมีอะไรแล้ว
อืม
แล้วก็ทำ
พี่เรียกกันไหมครับ
พัฒนาไปเรื่อย
อร่อย เพราะว่า คนละสิบบาท เดี๋ยวต้องอุดหนุนนะฮะ
ๆสิบบาท
อืม ตอนนี้ได้เอาออกไปขายแล้วใช่ไหมฮะ
ขายแล้ว
ขายแล้วผลผลตอบรับเป็นไง feedback ว่า
ดีมาก
ดีมาก ดีมากเลยนะ
มันมีหลายรสรสต้มยำรส
ฮะ นี่ก็เป็นอีกรสนึง อืม
ไม่มา
อืมอืมอืม คือมันคือมันเป็นแบบธรรมชาติอ่ะ
ใส่สมุนไพรด้วยอะไรด้วย
อุ้ยชอบชอบครับพ่ออืม อร่อยอร่อย พูดง่ายๆก็คือไอ้ในส่วนของ <coughs> เนี่ยกลุ่มของเราเนี่ยคือมีการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ
ครับของกระทรวงเกษตร หน่วยงานภาครัฐหลายหน่วยงานมหาลัยด้วย
เกษตรด้วย วิทย์ด้วย หลากหลายหน่วยงานหลากหลายองค์กรที่เข้ามาดูแล
ครับ มเกษตรด้วยมนครพนมด้วย
เรียกได้ว่าก็คือที่นี่นะครับคือเรา เรามองแค่ว่าจิ้งหรีดเนี่ยที่เราเห็นตามตลาดทั่วไปก็คือมันจะเป็นแค่ตัวที่เข้ามาทอด มาทอดมาทำเป็นนู่นนี่คือเรายังไม่เห็นที่มันเป็นแปรรูปอย่างนี้
ครับผม
คือมันบอกเลยว่าคือแบบมันสามารถทำได้เป็นหลากหลายอย่างมาก
หลากหลายขนม
ผมต้องยอมรับในความ create ของคนเราอ่ะคือแบบมันสามารถที่จะพลิกแพลงอะไรต่างๆที่ว่ามันสามารถกินได้อ่ะทำเป็นอย่างอื่น ได้ได้ได้อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อนี่คือเป็นสินค้าแปรรูปจิ้งหรีดของอำเภอเรณูที่นี่นะครับอยู่บ้านอะไรนะพ่อบ้านดงมะเอก
ครับผม ครับ
ตำบลโพนทอง
เป็นตำบลโพนทองอำเภอเรนู
อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม
ครับท่าน
ก็คือสำหรับใครที่อยากจะได้จิ้งหรีดนะครับราคาถูกๆเนี่ยให้มาที่ฟาร์มตรงนี้ได้เลยเพราะเป็นฟาร์มแปลงใหญ่ที่สุดในนครพนมมาติดต่อหาคุณพ่อสุขใจได้หรือว่าใครที่อยากจะได้แบบเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับจิ้งหรีดเนี่ยคือมีประโยชน์แล้วก็คุณค่าสารอาหารเยอะมากเลยก็คือมาที่นี่ได้มาศึกษาดูงานได้นะครับหรือว่าใครที่อยากจะเลี้ยงจิ้งหรีดเนาะถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาจากที่ดูรายการเนี่ยคือมีโปรโมชั่นมีส่วนลดอะไรไหมฮะ
มาเยี่ยมมาชมได้ครับ ครับผม มีครับมีมี
เนี่ย
อย่างน้อยๆก็ได้มาชิมมากินดูของของเรามีโปรตีนมีอะไรครบ
<laughs> นี่แหละใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคเทปนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเราได้ สาระได้ประโยชน์จากการกินตรงนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวจะเจอกันใหม่เทปหน้าเทปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ <chuckles>
ขอบคุณครับเรียนเชิญครับ